แล้ว โอเคค่ะ ก็ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะได้มาฟังน้องปราดเล่าเรื่องนะคะ ก็ตอนนี้อยากจะถามว่า
คิดว่าน่าจะเริ่มเบื่อกันแล้ว
<laughs> หลังจากที่เหมือนเรียนมาแล้วนะคะ
พูดเยอะ
ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทด้าน Economic นะคะ แล้วก็ด้าน Development ด้วย หลังจากผ่านมาแล้ว 6 ปีเนาะ <laughs>
6 ปี
ได้มองกลับไปแล้วคิดว่าเราได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการที่ไปเรียนรู้ตรงนั้นรวมทั้งการศึกษาตั้งแต่ป.ตรีด้วยช่วยอะไรบ้างในการใช้ชีวิตในการทำงานในปัจจุบันค่ะ
จริงๆ สิ่งที่คิดว่าได้จาก เศรษฐศาสตร์และ Development Studies เนี่ยคือ การที่เรา ก่อนจะตัดสินใจอะไรเนี่ยเราจะ
อืม
พยายามหาข้อมูลจากทุกๆฝั่งมาก่อนตัดสินใจ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันค่อนข้าง
อืม
เปลี่ยนเรา
อืม
ไปพอสมควร ตอนเด็กๆเนี่ยยอมรับเลยว่าเป็นคนใจร้อนมาก
อืม อืม
เวลาคิดอะไรเนี่ย เอ้ยต้องเอาเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นตามที่ฉันคิดอะไรเงี้ยโดยบางทีไม่ได้คิดว่า
คิดไวทำไว อ่า อืม อืม
บางทีสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันมีผลกระทบแง่ลบหรืออะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เรียนอันเนี้ยทำให้เรารอบคอบมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่า
อืมอืมอืม อืมอืม
บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยบางทีการรอบคอบเนี่ยมันทำให้แบบตัดสินใจช้าอะไรหรือเปล่า
ใจช้าอืมอืมอืม
ก็มีส่วนนะ แต่เมื่
อืมใช่
อมองว่า ในระยะยาวอ่ะใน
อืม
long term อ่ะมันถ้ามันจะทำให้ผลลัพธ์ออกมายั่งยืนขึ้น
อื
หรืออะไรขึ้นอย่างเงี้ยก็
มอืม
จริงๆก็เป็นอะไรที่
น่าจะ trade-off น่าจะทำได้ก็คือช้านิดนึงไม่เร็วมากแต่ว่าค่อนข้างจะรู้สึกว่าเออรอบคอบได้มองทุกมุมแล้วไม่ได้มองแค่มุมเดียวเนาะ
น่าจะ เออใช่น่าจะ ใช่ ใช่ประมาณนั้น
อืมอืม
ก็คือ apply ได้กับทุกๆเรื่องเลย
อืม
อย่างเช่นน้องๆเหมือนกันถ้าสมมติน้องๆจะตัดสินใจว่าเออจะเรียนต่ออะไรดีจะเรียนต่อที่ไหนดี
อืม
จริงๆอ่ะก็ใช้เวลากับตรงนี้เยอะนิดนึงก็จะดี
อืม อืมอืม
ใช่
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางฝ้ายแล้วก็คอยเน้นย้ำเสมอเวลามีคนมาถามนะว่าอยากไปเรียนต่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือในแง่ถ้าเกิดเรียนจบตรีแล้วอยากไปเรียนต่อโทเนี่ยก็อยากจะให้หาตัวเองให้เจอก่อนเนาะแล้วค่อยไป
อืม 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 ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็เหมือนกับมาเป็นเข้าลูปปอตรีเหมือนเดิมว่าเรียนจบมาแล้วก็ไม่ได้ชอบไม่ได้อยากทำงานด้านนั้นต้องไปเรียนต่อโทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ซึ่งตรงนี้ทางน้องปราดมีข้อแนะนำอะไรไหมคะในแง่ว่า เออจะหาตัวเองยังไงหรือว่าจะอะไรยังไงในการเลือกเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ เอาจริงๆถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าเป็นตัวเองย้อนกลับไปได้บางทีก็อาจจะคิดว่า
อืม
เราอาจจะให้เวลากับตัวเราเอง
สักนิดนึงสักปีหนึ่ง
สักปีหนึ่งอาจจะ gap year คือสมัยก่อนจะไม่เข้าใจเลยว่าแบบฝรั่งทำไมต้อง
อืม
take gap year
มีแกปเยียอือหือ
ใช่ เราจะไม่เข้าใจเฮ้ยเสียเวลาว่ะอะไรเงี้ยแต่บางทีเออมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรา
อืมอืม
ได้ซึมซับหรือค้นหาตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค้นหาตัวเองเนาะ อืมอืมอืม
เออ
ซึ่งตอนนี้ในการเหมือนดำเนินชีวิตทั่วไปในการทำงานเนี้ยค่ะก็ได้ไม่ได้ทำ field นี้ถูกไหมคะหลังจากเรียนจบมาก็คือไม่ได้ทำแบบตรงๆไม่ได้ดูเรื่องนโยบายถูกไหม
ใช่
อืม
ก็ไม่ได้มีโอกาสทำแบบนั้นเพราะว่า จริงๆกลับมาก็สมัครราชการไปนะ
อ๋อโอเค
เป็นโครงการของทางราชการเป็นแบบ
อืม อืม
ข้าราชการยุคใหม่อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดพอเรามานั่งคิดจริงๆอะว่าเราเหมาะไหมกับการเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยก็คิดว่าเออคงไม่ใช่อะไรเงี้ย
อ่าโอเค อืม การ อืม อืม
แล้วก็ด้วยความที่เรามองว่าเอ้ยการที่เราทำงานของตัวเองหรือทำภาคเอกชนเราก็สามารถ
อืม ทำอะไรดีๆสังคมหรือเศรษฐกิจได้
ช่วยเออหรือทำอะไรใช่
โดยใช้เป็นตัว
ใช่
driver ตัวอื่นเนาะไม่เป็นต้องเข้าไปอยู่ในภาครัฐอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ ถูก ก็เลย
อืม
ตัดสินใจ
อืม
แต่ช่วงแรกๆก็คือไปทำงานกับบริษัท
อืม
PricewaterhouseCoopers
ค่ะ
ซึ่ง ก็พี่ฝ้ายก็ทำอยู่ในทีมเดียวกันเนาะ
อืมก็มาเจอกันนะอืม
แต่เราไม่ได้เจอกันที่ไม่ได้เจอกันตอนทำงานใช่แต่ว่า
เป็นที่ทำงานเรามาเจอกันตอนที่ปาดออกไปแล้วเนาะแล้วก็มาเจอกันในแง่ของ
อ่าใช่
alumni มากกว่าศิษย์เก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
ซึ่งการที่ไปทำงานในพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ก็ตรงจุดไหมกับที่เราเรียนก็ไม่ค่อยตรงหรือเปล่า ในแง่ของ
จริงๆ
อืม
ก็ตรงอยู่นะเพราะว่าสมัยเรียน
ก็ตรงอยู่ใช่ไหม
development เนี่ยเขาจะพูดเสมอว่า development เนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของภาครัฐไม่ใช่หน้าที่ของ
อืม
NGO อย่างเดียวแต่มันหมายถึงเอกชนเพราะหลายๆประเทศเนี่ย
อืม อืม
เอกชนเป็นคนนำนะ
คน ในคนนำนโยบายภาครัฐอะไรอย่างงี้ด้วยอืม
ใช่ใน เออใช่อย่างเช่นไม่รู้อาจจะเกาหลีใต้หรืออะไรอย่างเงี้ยเออที่แบบว่าบริษัทเอกชนเขาทำพวก
อืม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 
R&D เยอะมากจนแบบ
อืมอืม
เออวันหนึ่งเขาแบบสามารถแซงประเทศอื่นๆได้ขึ้นมาเป็นประเทศพัฒนาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แซง อืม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 
ใช
อืม่ ซึ่งการทำงานที่บริษัทก็ช่วยให้เรามองเห็นภาพอะไรกว้างขึ้นหลังจากการเรียนจบแล้ว
ใช่ด้วยแล้วก็คิดว่าด้วยความที่ทีมเราอะทำเรื่องความยั่งยืน
ถูกไหมอืม อืม อืม
และการเปลี่ยนแปลงของส
สภาพแวดล้อมสภาพอากาศ
ภาวะอากาศ
อ่าโอเคได้
<laughs> จริงๆผมเป็นคนตั้งชื่อภาษาไทยให้ทีมนะ
อันนี้ไม่ work อันนี้ต้องเรียกว่า sustainability and climate change นะคะเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้อืม
<laughs> ใช่อันน่าจะดูดีกว่า
อืม
คือด้วย value ที่ทีมสร้างเนี่ยคือเราพยายามให้เอกบริษัทเอกชนใหญ่ๆของไทยเนี่ยหันมามองเรื่องความยั่งยืนซึ่งความยั่งยืนเนี่ยมันก็จะมีสามอย่างเนาะสามมิติเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมใช่
อืม อืม ไม่ยืน สามมิติอ่าใช่ก็คือดู ล้อมก็ให้ดูให้ครบอะไรอย่างนี้อืมซึ่ง
ดูให้ครบซึ่งจริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่แบบว่าการจะ
อืม
ทำให้มันเกิด sustainable development ได้เนี่ยมันก็ภาคเอกชนก็มีส่วนมากๆเลยเพราะว่าแต่ละบริษัทที่เราไปข้องเกี่ยวด้วยเนี่ยบางทีเขาเป็นนายจ้างของคนอีกตั้งเป็นหมื่นเป็นแสนคนอ่ะ
บริ ใช่ อืม อืม หนึ่งคนใช่อืมอืมก็คือเหมือนกันจริงแล้วในการที่เราไม่ได้ทำของภาครัฐโดยตรงแต่เรามาทำของธุรกิจของเราเองเนี่ยมันก็สามารถกระจายผลกระทบตรงนั้นได้ต่อภาครัฐในองค์รวมทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนาะ
ใช่ อืม ใช่ ใช่ อันนี้เป็นสมัยทำงานบริษัทแต่พอทำของตัวเองเนี่ยเราก็
อืม
คือด้วยความที่ตั้งบริษัทใหม่ของตัวเองเนาะ
อืมอืม
เราก็จะสามารถ วางวัตถุประสงค์หรือวาง
ทิศทางวาง direction ได้ชัดนึงอืม
ทิศทางได้ซึ่งแบบว่า เรื่องความยั่งยืนหรือเรื่องการวิเคราะห์ทั้งแบบข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เรา
อืม
คิดรอบคอบมากขึ้นแล้วเราก็สามารถวางไว้ได้ว่าเออเราอยากเติบโตแบบไหนบางคนอาจจะแบบ
อืม อืม อืม
โหเติบโตเร็วเติบโตเร็ว
อืม
รีบเอาบริษัทเข้าตลาดฉันจะได้สบาย
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยมันคือมันเป็นแล้วแต่มุมมองของคนอ่ะเออ
แล้วมองแล้วแต่ทิศทางเนาะว่าใครอยากจะไปเร็วๆใครอยากจะค่อยๆไป
แต่อย่างผมเนี่ยมองว่าแบบเอออยากค่อยๆทำเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าแต่ละขั้นตอนของการตั้งบริษัทเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเราต้องเรียนรู้ในทุกๆมิติอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะโตเราจะได้รู้ว่า
อืม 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 อืม
เออเมื่อเราโตขึ้นเนี่ยเราต้องมองอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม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 ก็คือทีนี้ในเส้นทางทั้งหมดที่ผ่านมาเรียนจบเนี่ยก็มีการที่เรียกว่ามีความผิดพลาดบ้างเนาะหรือไหมเราได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดเยอะไหมคะในการเหมือนมาทำงานเองทำ ธุรกิจของตัวเอง
ก็จริงๆก็คงวนกลับมาเรื่
อืม
องของ โอกาสมั้ง
อืม
เออพอคิดว่า คนเราเนี่ยมีโอกาสไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม
แต่สำหรับคนที่มีโอกาสเนี่ยก็อยากให้ใช้โอกาสให้
คุ้มค่าอย่าใช้เปลือง
คุ้มอ่ะ ใช่อย่าใช้โอกาสเปลืองเพราะบางทีวันหนึ่งเรามีโอกาสแต่
อืม อืม
พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยโอกาสนั้นมันอาจจะหายไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ย
มันก็ไม่อยู่แล้วอืมก็คือให้พยายามเหมือน ฉวยโอกาสไว้ทั้งหมดที่มาใช้ให้มันคุ้ม่เนาะแต่ถ้าเกิดผิดพลาดก็ไม่ต้องกลัวเรียกว่าเป็นเรื่องเป็นบทเรียนแล้วกัน
ใช ใช่ เป็นเรื่องปกติมากเลยยิ่งถ้าทำธุรกิจเนี่ยแบบ
เป็นเรื่องปกติเนาะ อืม อืม
คือบางคนอาจจะกลัวว่าเอ้ยถ้าฉันผิดพลาดแล้วจะแบบจะลุกขึ้นมาไม่ได้เอออะไรอย่างเงี้ย
อืมหรือจะยังไงอะไรอย่างนี้
ซึ่งจริงๆบางทีมันก็ถูกนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเลยคิดว่าเออพอตัวเองแบบหาตัวเองเจอว่าเราอยากทำธุรกิจของเราเนี่ย
อืม
เราก็เริ่มเลยนะตอนนั้นที่เรามีโอกาส
อืม อืมอืม อืม
แต่ถามว่าเริ่มแบบที่ ไม่ได้ด
ไม่รู้อะไรเลูยก็
อีลาค่าลมหรือเปล่าก็ไม่ใช่
<laughs> ก็ไม่ใช่ก็คือมีการวางแผนแล้วอืม
เพราะว่า ใช่คืออย่างตอนทำงานอยู่ที่ PwC เนี่ย
อืม อืม
ก็ไปเรียนคอร์สนู่นคอร์สนี่เกี่ยวกับ
อืมอืม
คือตอนนี้ทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์อยู่
อืมอืม
ก็ไปเรียนคอร์สเยอะแยะเลยอ่ะเออทั้งทำงานและทั้งเรียนใช่ใช่
อืมอืมก็คือไปเรียนรู้หาข้อมูลก่อนอืมอืมนั่นก็เป็นช่วงที่แบบใช้เวลาคุ้มค่ามาก
เหนื่อยมากอ่ะตอนนั้นจริง
เหนื่อยมาก <laughs> แต่ก็คุ้มค่านะปัจจุบันเนาะอืมถ้างั้นในท้ายที่สุดเนี่ยอยากจะ
ๆใช่ ใช่
ถ้าเกิดมีน้องๆมาถามหรืออยากจะแนะนำยังไงกับคนที่เขาอยากจะเหมือนกำลังมองหาตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าทางน้องปราดจะแนะนำอะไรน้องๆเขาบ้างคะในแง่ที่ว่าเออไปเรียนต่อดีไหมหรือว่าเรียนที่ไทยดีกว่าหรือเปล่าหรืออะไรยังไงจำเป็นแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เอาจริงๆ อาจจะตอบแทนไม่ได้แต่ว่า
อืม
แต่ว่า คือแต่ละคนคงมี มีเหตุผลต่างกันน่ะเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆ
อืม
ฟังตัวเองให้มากขึ้นดีกว่า
อืม
แล้วก็แบบพยายามทำความเข้าใจว่าจริงๆเนี่ยความต้องการของเราคืออะไร แล้วก็เรามี เป้าหมายที่เราอยากบรรลุคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็ค่อยๆมานั่ง วิเคราะห์ กันดีๆอีกทีเพราะว่าป่าเชื่อว่าท้ายที่สุดเนี่ย
อืมอืม
ถ้าการตัดสินใจนั้นมันเป็นการตัดสินใจของเราจริงๆอ่ะ
อืม
เราไม่จำเป็นต้องเสียใจภายหลังอ่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการโดยที่แบบคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าไอ้ช่วง
อืม
process เนี้ยมันจะต้องเป็นช่วงที่แบบโหต้องไปถามคนนี้คนนี้ถามรุ่นพี่ถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วท้ายที่สุดถ้าสมมติ
อืมอืม อืม อืม
มันเกิดอะไรแบบผิดพลาดขึ้นมาแล้วแบบ
อืม
ตัวเองไปเบลมคนอื่นต้องไปโทษคนอื่นว่าอ๋อรุ่นพี่คนนี้บอกเออ
อืม อืมเพราะคุณแนะนำมาอะไรอย่างนี้
คือมันไม่ใช่อ่ะท้ายที่สุดชีวิตของคุณคือคุณเลือกเอง
อืม อืม
แล้วก็ เมื่อมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ก็คืออยู่ที่เราเองอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืมก็คืออยากให้มันมาจากตัวเองมากกว่าจะได้มี driver ที่ชัดว่าเราเป็นคนคิดเอง่นะเราเป็นคนอยากจะทำเองถึงมันไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรมันเป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตนะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดทุกคนได้อ่านเพจของฝ้ายจะเห็นว่าฝ้ายก็ล้มเหลวมาหลายรอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยทั้งเรื่องการสมัครงานหรือการเรียนก็สอบตกมานะ
ใช
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันใหญ่โตเนาะถึงแม้ตอนนั้นจะใหญ่ก็จริงแต่พอเริ่มโตขึ้นมาจะได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกอย่างเนี่ยมันเป็นบทเรียนนะที่ดีเราก็ใช้ประโยชน์จากมันซะอย่าไปทำให้มันรู้สึกว่าเอ้ยเราล้มแล้วเราลุกไม่ได้อะไรก็ไม่ใช่เนาะ
ใช่ ใช่ถูกครับ
โอเคก็วันนี้ขอลาไปด้วยเจ้ามาสคอตอันนี้นะตัว Beaver
<laughs>
ของ LSE ซึ่งประหลาดมากแล้วก็อันนี้ของเด็กจุฬานะคะก็ยังไงขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ทนฟัง
เฮ้ยเอาหมีจุฬาของ
<laughs> ได้ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ใช่ขอบคุณที่ขอบคุณ ครับสวัสดีครับ